คุณผู้ชมฮะสลับจากตรงนี้ไปดูไหนกันต่อดีคุณตาล
นครศรีธรรมราชค่ะเขาไปลุยตรวจค้นโรงงานผลิตลำกล้องอาวุธปืนรายใหญ่ส่งขายออนไลน์ทั่วไทยยึดของกลางเยอะมากนะคะแล้วตำรวจกำลังเร่งออกหมายจับบ่าวเคหะคนนี้เป็นเอเย่นปืนเถื่อนรายใหญ่เลยในภาพนี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคุณขจรเกียรติรักพานิชมณีพากำลังตำรวจกว่า
ครับ
20 นายพร้อมอาวุธปืนครบมือนำหมายค้นของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจค้นบ้านเช่าอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะอ้อมค่ายในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเพราะสืบทราบมาว่าเป็นแหล่งผลิตอาวุธปืนและลำกล้องปืนหลายชนิดส่งขายออนไลน์ของบริษัทชื่อดังหลายบริษัทเนี่ยเป็นการจู่โจมเข้าตรวจค้นเป้าหมายก็คือบ่าวเคหะนายวีรยุทธ์พันธรังสีนะคะซึ่งมีชื่อเป็นคนเช่าบ้านบ่าวเคหะอายุ 32 ปีปรากฏว่าเจ้าตัวไหวตัวทันหนีไปแล้วคลาดกับเจ้าหน้าที่เพียงเล็กน้อยค่ะพบว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทางเข้าออกบ้านที่ถูกดัดแปลงเป็นโรงงานเจ้าหน้าที่นี่เข้าไปข้างในแล้วแบบเนี่ยดูสภาพตะลึงเลยค่ะ
อื้อฮือ
เจอหลักฐานอุปกรณ์ผลิตอาวุธปืนแท่นกลึงลำกล้องอาวุธปืนนะคะเนี่ย
โอ้โฮ
ดู
นี่แต่โทษนะฮะคลังแสงหรือเปล่า
ใช่อันนี้คือลำกล้องคือกลึงเองเลยอะถึงขั้นนี้นะคะ
โอ้โฮ
ไหนจะกระสุนปืนอีกห้องพักห้องแรกดัดแปลงเป็นห้องเก็บเสียงอย่างดีสำหรับผลิตลำกล้องอาวุธปืนเพราะมันต้องกลึงมันเสียงดังใช่ไหมคะ
โอ
เจออาวุธปืนชนิดแบงก์กันจำนวน3กระบอกลำกล้องที่ตัดดัดแปลงให้เข้ากับอาวุธแบงก์กันเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าทางออนไลน์คือเอาแบงก์กันซึ่งมันเป็นปืนที่มีแต่เสียงอะมาดัดแปลงให้สามารถยิงได้เจอกระสุนขนาด.38เป็นร้อยๆนัดอยู่ในกล่องบรรจุกระสุนปืนนะคะคือบ่าวเคหะหรือวีรยุทธ์พันธรังสีคนนี้นี่ตำรวจเขา
้
จับตามานานแล้วนะคะพฤติการเกี่ยวข้องทั้งเรื่องอาวุธปืนทั้งเรื่องยาเสพติดเคยติดคุกมาแล้วนะคะแต่พอพ้นโทษออกมาก็มาเช่าบ้านหลังนี้อยู่มา2ปีผลิตลำกล้องอาวุธปืนดัดแปลงใส่กับแบงก์กันส่งขายทางออนไลน์ทางผู้ว่าที่เข้ามาตรวจสอบบ้านเช่าหลังนี้ด้วยตัวเองสั่งกำชับเจ้าหน้าที่ให้ตรวจค้นและติดตามจับกุมให้ได้นะคะ
ครับ
บ่าวเคหะคนนี้ เรียนจบอะไรมาเหรอถึงขั้นมาผลิตอาวุธปืนด้วยตัวเองได้
มีเครื่องกลึงอะ
จบม.3 ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วไปเรียนวิทยาลัยเทคนิคแค่3เดือนก็ออกจากโรงเรียนแต่เจ้าตัวมีความสนใจในการผลิตอาวุธปืนก็เลยไปเรียนรู้ศึกษาทางออนไลน์เรียนไปเรียนมาปรากฏกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตลำกล้องอาวุธปืนจนผลิตขายได้เป็นล่ำเป็นสันเห็นบอกว่าบ่าวเคหะคนนี้ใช้เวลาผลิตลำกล้องปืนทั้งวันทั้งคืนจนค่าไฟของบ้านเช่าสูงถึงเดือนละ
โอ้โฮ
3-4 พันบาททุกเดือน
ครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากกรณีกราดยิงที่ห้างสยามพารากอนนะคะแล้วเขาขยายผลมาว่าเอ๊ะผลิตที่ไหนอะไรยังไงจนมาถึงตัวของบ่าวเคหะนี่เอง
ครับ อืม คือเป็น ภารกิจหลักๆเลยนะฮะที่ทางท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยสั่งการเลยนะฮะว่าต้องเร่งปราบปรามเรื่องของการค้าขายปืนเถื่อนแบบนี้
ใช่ อ่าฮะ
ให้ได้เร็วที่สุดแล้วตอนนี้ตำรวจก็ระดมกำลังลุยอย่างเดียวจับเยอะมากนะฮะวันหนึ่งหลายจุดเลยนะครับ